สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเอิร์ธจาก TopCar นะครับวันนี้นะครับมีรถสปอร์ต 2 ประตูนะครับที่ราคาไม่ถึงล้านเลยครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz นะครับเป็นตัว C180 อยู่ในโฉมของ C204 นะครับหรือ W204 นะครับคันนี้เป็นปี 2012 สิ่งที่น่าสนใจสำหรับคันนี้คืออะไร เดี๋ยวพามาชมกันดีกว่าครับล้อแม็กนะครับเห็นไหมฮะ ล้อแม็กเป็นล้อ AMG นะครับดูครับใหม่เงางามมากๆเลยโอ้โห ยางยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับใช้ได้เป็นสักหมื่นโลก็ได้ครับค่อยเปลี่ยนกันอีกทีนะครับผม ชุดแต่งก็จะเป็น AMG รอบคันนะครับดูครับ นี่ daylight เป็นแบบนี้ไฟหน้านะครับรถปี 2012 แต่โหสวยมากจริงๆ รถปี 2012 เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะใหม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ และดูตรงแผงข้างลำโพงกันก่อนดีกว่า Harman Kardon ปุ่มไฟฟ้าทั้งหมดเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory นะครับและที่ใหม่กว่านั้นคือสติ๊กเกอร์เพจตรงกับข้างประตูยังไม่ลอกเลยครับเห็นไหมครับโอ้โห หลังคาก็เป็นหลังคาแก้วด้วยนะครับ ดูครับ ให้ดูกันเต็มๆเลยว่าออปชันเยอะมากขนาดไหนและคันนี้สิ่งที่น่าสนใจสำหรับคันนี้คืออะไรเดี๋ยวมารอชมกันดูเรือนไมล์ก่อนดีกว่าครับ 88,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผมแน่นอนครับไมล์แท้ 100% นะครับทาง TopCar มีคอมพิวเตอร์ตรวจเช็คนะครับ มา เครื่องไม่สั่นเลยครับเห็นไหมครับนิ่งมากแท่นเครื่องแท่นเกียร์ยังไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับดูเครื่องเสียงครับ นี่ เป็นของ Audison ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีอยู่ด้านหลังเต็มๆเลยเครื่องเสียงมาเต็มมากทำไปประมาณ 100,000 บาทนะครับและดูครับใช้ได้ไหมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัว Panoramic Glass Roof นะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างไมล์อยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรสีบรอนซ์ดูสวยงามมากๆและเป็นเบาะแดงเนี่ยโอ้โหดูว่าทั้ง Luxury และ Sport ภายในคันเดียวกันครับเลขกิโลเมตรนะครับอยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรนะครับและสามารถปรับโหมดการขับขี่นะครับตอนนี้อยู่ที่โหมด Sport โหมด Manual และก็โหมด Eco ครับผมหน้าจอตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบสีแล้วนะครับหรือแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับผม ตัวเกียร์คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว 7G Tronic นะครับหรือ 7 Speed นะครับสามารถใช้ระบบ Manual โดยบังคับผ่าน Paddle Shift ได้ครับและนี่ครับผมออปชันเล็กๆน้อยๆที่หลายคนไม่ทราบกันนะครับของ C204 คันนี้นะครับ belt ดึงด้วยครับผม belt ดึงคืออะไร belt สามารถรัดแบบนี้ครับ เป็น Belt Adjustment นะครับแล้วก็ยังมี Easy Entry อีกด้วยเป็นจุดรายละเอียดออปชันเล็กๆน้อยๆนะครับและการเข้านั่งเบาะของด้านหลังนะครับเราสามารถเปิดพับตรงนี้นะครับผมจากเบาะคนด้านหน้านะครับเป็น easy entry มากๆครับคือเป็นเบาะไฟฟ้าปรับมาครับเห็นไหมครับ เพื่อทำให้เราเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ มาแบบนี้เลยครับ และเข้ามาปุ๊บ เป็นไงครับ นั่งด้านหลัง เห็นไหมครับ ผมสูง 173 ใช้งานได้จริงนะครับ นั่งได้จริงใน 4 ซีทนะครับ นั่งได้จริง ๆ นะครับ มีที่วางแก้วที่วางของนั่งใช้งานได้จริง ๆ เห็นไหมฮะแล้วนั่งสบายด้วยครับ ไม่ใช่แบบนั่งหลังตรงแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ยังเอนได้ถึงแบบนี้เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับคันนี้นะครับผมดูลำโพงด้านหลังกันดีกว่า เอ๊ะ ดูซิ เอ๊ะ ไม่มีอะไรนะครับ เห็นแบบนี้ไม่มีอะไร แต่ดูครับ นี่ เห็นไหมฮะ ลำโพงมาเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเสียงเบส ทำมาหมดแล้วครับ 100,000 บาทสำหรับคันนี้เลยครับโอ้โหแล้วราคาดีมากๆ ไมล์ก็น้อยนะครับผม เดี๋ยวพามาชมในจุดของฝากระโปรงหน้าเครื่องกันดีกว่า เครื่องยนต์คันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมเคยแกะเคยทำสีอะไรหรือไม่นะครับ นี้ดูครับน็อตเดิมทุกอย่างเลยครับ นี่น็อตเดิมทุกอย่างเห็นไหมฮะ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับ เราเรียวๆเลยตรงๆเลย นี่น็อตเดิมเดิมเดิมตรงนี้ แตกยังเดิมเลยครับนี่เดิมเดิมทุกอย่างเครื่องไม่สั่นเลยเห็นไหมฮะน้อยมากๆเสียงการใช้งานปกติเลยครับ ไม่น่าเชื่อรถปี 2012 และดูให้ดูสีอีกทีครับดูครับ สีเงางามมากๆ ตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์ครับหายากและที่สำคัญเบาะแดง ซึ่งสีตัวเบาะแดงเนี่ยตัดเข้ากับตัวรถสีบรอนซ์มากๆเลยนะครับดู ทั้ง Luxury และ Sport พร้อมหลังคาแก้ว เลขกิโลเมตร 88,000 กิโลเมตรนะครับผมก็ Mercedes-Benz C180 อยู่ในโฉมของ C204 หรือ W204 นะครับ ปี 2012 สีเทา หรือบรอนซ์เบาะสีแดงนะครับ และหลังคาแก้วเลขกิโลเมตรอยู่เพียงแค่ 88,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ทาง TopCar ขอเสนอขายนะครับ 899,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม และยังแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 12,000 กิโลนะครับ ไม่พอครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ เรายังขัดสีและเคลือบแก้วให้อีกด้วยครับ โอ้โห ลดราคาไม่ถึงล้านอ่ะล้านทอน100,000มีประกันให้ไมล์น้อย ออปชั่นเต็มเบาะสีแดงแค่นี้คุ้มมากๆแล้วครับผมสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับเข้ามาหาที่เราเลยครับ TopCar 888 สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยนะครับหรือสแกน QR Code ตรงนี้ครับทาง TopCar เปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะครับ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับผมโอเค ก็มารับชมคันนี้ได้เลยนะครับ เราก็มีแพลตฟอร์ม YouTube หรือ Facebook นะครับสำหรับทุกท่านที่ดู YouTube นะครับ ทางเอิร์ธรบกวนฝากมาติดตามเพจที่ Facebook ด้วยนะครับผมชื่อ Top Car นะครับ เพราะว่าเราจะอัปเดตรถได้ไวกว่าตรงนั้นนะครับผมโอเคครับ ย้ำอีกครั้งกันดีกว่านะครับ Mercedes-Benz C180 เป็นตัวคูเป้นะครับผมชุดแต่ง AMG รอบคันรวมถึงตัวล้อด้วยนะครับ สีบรอนซ์เบาะสีแดงหลังคาแก้ว เลขกิโลเมตรนะครับ 88,000 กิโลเมตร ออปชั่นก็เต็มลำโพง Harman Kardon ทำเครื่องเสียงมา 100,000 กว่าบาท มีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 12,000 กิโลนะครับ และยังขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถให้ทุกท่านอีกด้วย ในราคาเพียง 899,000 บาทครับผมโอ้โหคุ้มค่ามาชมตัวรถคันนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ